สวัสดีครับอยู่กับผม Twist นะครับผม อ่ะ เห็นว่ามีข่าวว่าอัพ patch นะ ไม่แจ้งหน้าเว็บครับ แต่ว่าแจ้งในหน้าล็อกอินเข้าเกมเนาะ ก็คงจะเหมือนปรับคล้ายๆกันกับพวกอ่าเซิร์ฟจีน เซิร์ฟจีนยังมีในเว็บอยู่นะ แต่เกาหลีก็มี แล้วก็จะมีหน้าเกมด้วยเหมือนกันเผื่อบางคนไม่ได้เข้าเว็บบอร์ดพวกนี้ ไม่ต้องตกใจนะ ไอ ดี นี้คือไม่ได้เข้านานเลย หอคอยจะเป็นแบบนี้นะครับผม จะหยุดถัดมาจากหออ่าคัมภีร์เลย อ่า ตัวนี้เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น เรียกว่าไงดีอะ มันเป็นสี่ธาตุอะ เนี่ย ไม่รู้จะเรียกอะไรอะไรยังไงกันก็รอดูชื่อภาษาไทยก่อนเนาะ เพราะว่ามันแบ่งเป็นสี่สี หรือง่ายๆก็คือความเข้าใจแบบ ง่ายๆกับเกมทั่วไปคือ มันแบ่งเป็นให้แบบเป็นสี่ธาตุสี่อย่าง เหมือนอย่างนี้ก็คือเนี่ย คัมภีร์บอกว่าคัมภีร์ ขุนพลสัตตาเทพอย่างเงี้ย ท่าประสานอ่า ส่วนระบบการเล่นนะครับ อันนี้ก็คือเวลาจะนับถอยหลัง แม็กสุดคือหนึ่งชั่วอ่าหนึ่งวันนะครับ หรือยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็คือมันจะตันอยู่แค่นั้น จะไม่เพิ่มให้ วิธีอ่าเพิ่มค่าเนี่ยสิบสี่ทับห้าอย่างเงี้ย แต่ละอันแต่ละด่านจะไม่เท่าไม่เท่ากัน เนี่ย โอ้โห อันนี้ดองไว้นะ ไม่ได้ตีเลยแหละ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เพราะไอดี อ่า ไอดีที่เล่นอ่าของเกาหลีประจำเนี่ย พอดีว่าเคลียร์หมดไปเรียบร้อยแล้ว แป๊บนึงนะครับ เห็นว่าจะมีระบบ ไม่แน่ใจว่าระบบอะไรนะ ข้อ ข้อที่สามล่างสุดเลย สามจุดสอง ก็นี่ก็ยังงงอยู่ว่าที่ลงข้อมูลมาคือแบบ มันระบบของตัวไหนฮะ ไอดีนี้รู้สึกว่าปล่อยทิ้งไว้นานมากนะไม่ได้เล่นเลย เพราะว่า จับจุดทุกอย่างได้แล้วก็เลยแบบ เล่นแค่ดีเดียวพอเหนื่อยด้วย เพราะเล่น เล่นหลายไอดีก็ก๊กปุ้ยเหมือนเดิม แต่ตอนนี้เซิร์ฟไทยก็ เป็นขุนศึกไปเรียบร้อย ผมย้ายสัตตาเทพแป๊บหนึ่ง ต้องมาเสียเวลาไอ้นี่อีก แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแพทที่จะอัพเข้าเนี่ยมันยังมีบั๊กเพิ่มมาอีกหรือเปล่า เพราะจำได้ว่าของเกาหลีคือบั๊กกระจายเลย อันนี้จะเป็นฟังก์ชันหลอมนะ หลอมคนละอย่างกับตัวนี้นะ อันนี้เพิ่มเข้ามาใหม่ เป็นสำหรับรุ้งแดงขึ้นไปนะ ถึงจะมี ยิ่งอัพได้ไกลเนาะ ยิ่งจะได้ลูกแก้วมาอัพ เป็นเหมือนเปิด skill เนี่ย สามลูก หกลูก เก้าลูกก็จะมี น่าจะไหวแล้วล่ะ มอนก็โหดพอควรนะครับ น่าจะดองไว้หมดเลยนี่หว่า อันไล่จากข้างบนก่อน อันนี้สีแดงเนาะ สีแดงเนี่ยถามว่าของมีอะไรบ้าง ตอนนี้คือขั้นมันยังน้อยอยู่ ตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่เปิดเนาะ ยังไม่เปิดกรงล้อ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอ่าคัมภีร์ คัมภีร์ก็เป็นสีฟ้า อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกระบบของสมบัติสิเออ ตัวนี้เป็นสมบัติ ตัวนี้เป็นศาสตรานะครับผม อันนี้เดี๋ยวตีตีมอนก่อนแป๊บเดียว แล้วก็มันจะไปด่านต่อไปได้ อ๋อ มีระบบข้ามแล้ว ก่อนหน้านี้คือไม่มีระบบข้ามนะ กินเวลานานมาก ก็ถึงถึงแบบทอยดองดองไว้ตลอดเลย เพราะขี้เกียจตีมันรอนาน ลืมไปว่ามีระบบข้ามแล้ว เนี่ย พอเราจบด่านหนึ่งมาก็คือ ด่านหนึ่งก็คือ เราต้องทอยลูกเต๋าให้ได้ตามปะอ่า อ่ะ เดี๋ยวเริ่มใหม่ดีกว่า เนี่ย เริ่มมาจะเป็นอย่างนี้เนาะ ช่องของแต่ละด่านเนี่ย จะไม่เท่ากันนะ จำนวนอ่าจำนวนเก้าที่ต้องการนะครับ ในการทอยลูกเต๋า คือเป็นการสุ่มอย่างเดียว อันนี้มีโบนัสนะ มาเลยดูเยอะ ตามจริงน่าจะได้แค่สี่ร้อย อันนี้จะเป็นบัฟนะครับ บัฟเนี่ย มันโชว์แค่สามตัวนี้คือ เราทำแบบพวกพวกมิติไม่ได้ที่ว่าออกแล้วเข้าใหม่เพื่อรีบัฟไม่ได้นะครับ แต่ลองดู บัฟจะอยู่เหมือนเดิม เพราะงั้นไม่ต้องเสียเวลารีครับผม ไม่ต้อง เนี่ย จำนวนต้องต้องการจำนวนแต้มทั้งหมดสิบแปดแต้มเนี่ย ใช้หกครั้งนะครับในการทอยสิบแปดแต้ม จำนวนต่อวันที่ทอยได้นะครับคือสิบหกครั้งนะ มันจะรีเที่ยงคืนทุกวันนะครับ มันติดบั๊กมันค้างเลยทีนี้ เมื่อกี้เราออกที่ว่าจะลอง rebuff ให้ดู ลองลองทุกอย่างนะฮะ หาวิธี rebuff เพราะตอนเข้ามาแรกๆคือโหดมาก แล้วก็กินเวลานานด้วยนะตอนตี แต่ไทยก็มีปรับ speed แล้วน่าจะไม่นานเท่าไหร่หรอก อันนี้จบแล้ว ก็คือด่านตอนนี้มันตันอยู่ขั้นสิบ เราต้องมาเคลียร์พวกที่เหลือเนี่ย ให้ขึ้นไประดับเท่ากัน มันจะได้เปิดขั้นสูงกว่านี้ได้ ขั้นสูงก็คือ จำนวนแต้มเนี่ยจากเป็นวิเนี่ยข้างหน้าเนี่ย มันก็จะเพิ่มมากขึ้นในยี่สิบบวกยี่สิบสามต่อห้าวินะประมาณนี้ ก็คือจำนวนจะเพิ่มไปเรื่อยแต่ว่า จำนวนในการทอยนะครับ อย่างนี้พวกอ่าสิบแปดอะไรอยู่ อย่างตัว ของที่ของเกาหลีเนี่ยอีกตัวหนึ่งตัวหลักเนี่ย จะตกประมาณร้อยกว่าที่ต้องการในการทอย บางวันก็ออกแต่หนึ่งแต่สองหนึ่งสองหนึ่งสองอยู่อย่างนี้นะ ก็อีกนานกว่าจะผ่านจบ เนี่ยต้องการสิบแปดแต้ม ดวงดีก็ ทอยได้หกสามครั้งก็จบแล้ว อันนี้รู้สึกน่าจะตีบอสตีบอสมานะตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่ที่เล่นอยู่ไม่ได้สลับตำแหน่งเลย อันนี้ด่านตัน เฉียงจีนก็น่าจะเคลียร์หมดแล้วเนาะ อืม ลืม ไม่รู้ว่าจะอัพแพดไงวันนี้ มันไม่แจ้งล่วงหน้าอะไรเลย กระทั่งกิจกรรมก็ไม่แจ้งนะเดี๋ยวนี้ อ่า นี่ก็จะมีเป่ายิงฉุบเนาะ เดี๋ยวก็ลองดูว่า อัพเข้ามาตอนเย็นเนี่ย มันจะโหดแค่ไหน ถ้าด่านมันสูงขึ้นไปกว่านี้มันจะมีเป็นกงล้อเนาะ เป็นรูเล็ต อ่า รูเล็ต เดี๋ยวให้ เดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งต่อแล้วกัน เพราะอันนี้มัน มันได้แค่นี้ชั้นมันน้อยด้วย เดี๋ยวไปจีนเลยดีกว่า อันนี้มาลองให้เห็นภาพว่าเป็นยังไง เหมือนอันนี้จะเป็นระบบของเกี่ยวกับสมบัติเหรอ มอนของแต่ละด่านจะ ให้แปลก็ก็ตามตรงคือแปลไม่รู้เรื่อง โปรแกรมก็มั่วนะโปรแกรมแปล แต่ลองดูแล้วกันว่าเข้าไทยจะเป็นยังไงจะโหดไหม จะโหดเหมือนที่ผมเจอมาก่อนหน้านี้ไหม แล้วก็รอ หวังว่านะ แพ็คสัปดาห์เนี่ย ไม่ใช่แพ็คนี้นะ หมายถึงแพ็คนี้ครับผม เป็นคัมภีร์เนาะ รอรอนานมากเลยเนี่ย ยังไม่เข้าไทยเลย แล้วก็จะเป็นระบบ อันนี้ไปอ่าของเกาหลีเกาหลีในซีซั่นสามแล้ว ไทยซีซั่นหนึ่งยังไม่มาเลย อย่างซีซั่นแรกๆมันไม่มีพวกอันนี้ให้ใส่เยอะไง อันนี้เปรียบง่ายๆก็เหมือนเป็น เอาไว้ฟาร์มฟาร์มทองแล้วนะครับฟาร์มทองกับของพวกนี้ อันนี้ก็เป็นเหมือนระบบ Battle Pass เลย อ๋อเจอเมืองแล้วละ ตีข้ามยังไม่ได้นะครับ ไต่ตามระดับอันนี้ อ่า เป็นหน่วงๆไงไม่รู้นะของเกาหลี อันนี้ตัดเป็น อี พี หนึ่งแล้วกันนะ เกาหลีไม่รู้ไม่แน่ใจทำไมมันหน่วงอย่างนี้ อันนี้ราชันหวนคืนนะ คิดดูว่าไม่ได้ออนไลน์ขนาดไหน แจกพลังกาย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ลูกเลยทีเดียว ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า อันนี้มันบั๊กมันไม่โชว์ให้ดูนะ พวกห้องมิติเนี่ย ดาบมีอยู่แค่นั้น แต่ถามว่าไอเทมอะที่ใช้อะมีเยอะกว่า ต้องมาส่องดูในนี้เอา อาจจะติดต่อติดตามอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เพราะคลิปนี้แค่แบบอ่าเป็นลงให้ดูเนาะ เนี่ยตอนนี้คือเซิร์ฟมันหน่วง อ่า แล้วก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ของระบบมัน เนี่ยเขาจะแยกเป็นสาย เป็นเหมือนธาตุที่ผมเรียกอะสีฟ้าอัพฟ้าอย่างนี้ เขียวอัพเขียว เนี่ยขั้นแรกก็จะตันอยู่ จากส้มอัพไปถึงห้า อัพถึงยี่สิบ ก็อัพเป็นสีแดง สีแดงก็อัพไปถึงห้าสิบ ก็กลายเป็นสีทอง อัพตามขั้นเรื่อยๆครับผม ถ้าเซิร์ฟไทยน่าจะรู้ข้อมูลมากกว่าผมเนาะ อันนี้เป็นแค่แนวทางแล้วกัน โอเคครับผม